สองลูกต้นเล็กนิดเดียวครับ แต่ว่าติดลูกครับ
ประมูลครับ
สักปีครับนี่พี่เงาะ
โอ้ต้นนี้ประมาณ6 ปีครับ
6 ปี
ครับ อันนี้เราดูแลโดยที่ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย
นี่
ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องทำอะไรเลย
เอาก้อนปลูกแค่ไหนก้อนปลูก
ก้อนปลูกครับก็คือ
ครับสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
สิ่งแวดล้อมเขาเป็นธรรมชาติครับ
เมื่อก่อนนี่เป็นยังไงเป็นป่ากล้วยหรือว่าเป็นป่าปาล์ม
อ๋อแต่ก่อน
ผมเห็นต้นปาล์ม
เป็นโลนครับบ่มีต้นไม้ใหญ่ครับ
โล่งๆ
โล่งๆครับ
กระปูลงไปเลย
ครับผม
อันนี้เป็นดินไปล้วนปนทรายนะครับเนาะ
ครับ สวนตะกี้นะครับ สังเกตเบื้องหญ้าหญ้าจะเหลืองครับ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรครับ แค่ให้หญ้าสูงๆปุ๊บก็ตัด
อ่า อ่า
ตัดไว้ตัดไว้ตัดไว้ครับ หลายปี ทีนี้นะครับหญ้าที่เกิดมาก็เขียว ดินนุ่ม
อ๋อก็คือปรับหญ้าให้เป็นปุ๋ย
ใช่ เป็นปุ๋ย
เพราะมันปรุงดินได้แล้วก็
แมน
สีของดินมันเปลี่ยนไปส
แมนี
ของหญ้าก็เปลี่ยนไป
แมนทุเรียนนี่ คือผมตัดแต่หญ้าลงครับ ตัดแต่หญ้าใส่ตัดแต่หญ้าใส่ครับ
บอกเลย
ปกเลยครับ
เอาเราเขาบอกว่ามีอะไรนะมีเชื้อรามี โรคต่างๆดูแลหญ้านี่เฮ็ดจังได
<coughs> มันก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็ปล่อยธรรมชาติอาจารย์
เอาบ่ย่านบ่โรคอะไรเชื้อราใบไหม้เชื้อรานู่นนี่นั่น
บ่ครับเฮาบ่ย้านเพราะว่าโครงสร้างธรรมชาตินี่คันเฮาเข้าใจเขานี่
ครับ
เขาสิบ่มีผลหยังครับ
อืม
เมื่อเฮาไปกระตุ้นระบบต่างๆของเขาเท่านั้นเขาจังสิมีโรคหลายขึ้น
ครับ
แต่ว่า
อืม
ดินของผมนี่คือผมจะดูแลครับ คือว่าผมสิบ่ใส่สารเคมีต่างๆบัดนี้เชื้อราต่างๆ เกิดอยู่ครับ แต่ว่าบ่สามารถสิเฮ็ดให้ต้นทุเรียนนี่เสียหาย
เหมือนกับว่ามันจัดการมันเอง
งงคือกันนี่แหละ
ยอดก็ออก
ครับ
แต่ก่อนบ้านนี้
ยอดออกปกติครับ
ที่จริงมีทุเรียน
บ่เคยฉีดยาเพราะเทื่อครับ
เลยปลูกทุเรียน
ไอเราปุ๋ยนี่ใส่ป่ะครับปุ๋ย
ปุ๋ยนี่ผมบ่ใส่ครับ ผมตัดแต่หญ้าลง ปุ๋ยคอกแน่น้อยๆครับ
ปุ๋ยคอก
ครับ
ปุ๋ยคอกนี่คือขี้งัวป่ะครับ
ครับขี้งัวหมัก
หมัก
ครับหมักแล้วก็มาใส่อ้อมครับ เนี่ยครับ
อืมครับ
เนี่ย เพราะว่าทุเรียนนี่เป็นไม้ยืนต้นเพื่ออายุเขา5-6 ปี
ครับ
บัดนี้5-6 ปีเขาบ่ต้องไปเร่งเขาครับ แค่ว่าเฮ็ดให้ดิน5-6 ปีนี่สมบูรณ์
อืม
พอดิน5-6 ปีสมบูรณ์
อืม
ต้นเขาก็จะงามเอง
อันนี้ประมาณ6 ปีเนาะต้นนี้นะครับ
ครับ ต้นนี้ซ้ำกันครับอาจารย์
ยอดนี่เต็มเลยแต่ว่าบ่เกินลูก
ครับ ครับบ่เกิดครับ
เฮ็ดหยังมันคือเกินยอดครับเนี่ย
ใช่ครับผม
เฮ็ดอีหยังมันคือเกินยอดครับเนี่ย
ยอดนี่คือไอ้ฮอดเวลาที่เขา
เดี๋ยว ไอ้ยอดทุกยอดเลยครับยอดทุกยอดเลย
ครับ เขาสมบูรณ์ปุ๊บเขาสิออก
โอ
ครับเขาสิต่อยอด
้ยเป็นตะวันซ่อนครับ
ครับนั่น แต่ว่าต้นพุ่น ปีก่อนนี่ออกลูกหาหน่วย แต่ปีนี้ออกสองหน่วย
ปลูกพร้อมกัน3ต้น
ครับโอ้
หรือหลายกว่านั้น
หกต้น
อู้ต้นนั้นก็เป็นตะบึง
ครับ
ต้นใหญ่นี่คือของมีงอบ่นั่น
ครับคือกัน
จักปีเท่านั้น
ตัวนี้ซ้ำกันครับอาจารย์ แต่ว่าตัวนี้คือมันอยู่ไกลเกาะกล้วย
เออแปลว่ามันได้รับปุ๋ยจากคอกล้วยคือขี้งัวมา
แมน ครับ อันนี้ลูกใหญ่แล้วครับ
น้ำ เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
อันนี้
นี่ยอด
ปกตินี่มันออกลูกหลายกว่านี้ครับ
นี่ยอดทุกยอด
ได้
อาจารย์
นี่ยอดทุกตัวเลยครับ
ปกตินี่สองลูกหลายกว่านี้ แต่ว่าไอ้
โอ้
ให้น้ำครับให้น้ำพิษเลยดอกล้นหมด
ย
ครับอันนี้คือเราธรรมชาติครับไม่ต้องทำอะไรเขาเลย
หนึ่งลูกสองลูก
ครับ ลูกใหญ่
ปีนี้ได้สองลูก
ปีก่อนเนี่ยหาลูกต้นนี้ ครับ เราไม่ต้องทำอะไรครับ แต่เราแต่งออก
6 ปี ขี้ง่วอยู่ใส่ครับขี้ง่ว
นี่ครับขอกง่วงครับผม
ฟอกง่วอยู่นี่มันไหลมานี่
แมน ครับน้ำ
แล้วก็ต้นนี้คือเราขี้ง่วเต็มๆ
คืออาจารย์สังเกตดูใบไม้ครับใบไม้ที่ผมใส่ครับมาใส่เลยครับใส่รอบแล้วเขาจะย่อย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 ลงเรื่อยๆเป็นอาหาร
ครับ ขยะพืชสดขยะใบไม้
ครับ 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 ใส่เนี่ยโรคเขาก็เป็นอยู่ครับอาจารย์เนี่ยแต่ว่าบ่สามารถเสียนี่หยังเขาได้
บอลาม
ครับบ่ลาม เพราะว่าระบบธรรมชาติเขา
ใบหนา
จะนี่ เฮ็ดให้เกิดความสมดุลในใบเขาจะแข็ง
ใบหนาแข็ง
ใบหนาแข็ง
ว้าว
ว้าว
อาจารย์บ่ถามเนี่ย
ครับ
หน่วยถึงกันกินได้มือใด
ตัวนี้ใบแห้งเนาะย้อนว่าหน่วยเขาเลี้ยงหน่วยครับใบเขาจะแห้งอาจารย์
โอ้ ยยอดอวบ
ครับ
อวบอวบอวบ
ครับ
ยอดทุกตุ่มเลยนะครับเนาะ
ครับ
ทุกตาทุกตุ่มมียอด
ครับ ครับ
ยอดบ่แม่นยอดธรรมดายอดอวบ
ครับ
ได้แต่งกิ่งได้แต่งหยังบ่ครับเนี่ย
อ๋อผมบ่ค่อยได้แต่งครับแต่ว่าโดนๆแต่งแต่นึงแต่ว่าหลังจากเขาปิดหน่วยเขาก็จะแต่งออกครับผมแต่งออกเพราะว่าปีหน้านี่จะเลี้ยงไม่ครับ
สรุปแล้วคืออินทรีย์100%ใบไม้กับขี้งัว
ครับ
ขี้งัวกับจำพวกนั้นคือหมักก่อนแต่ว่านี่คือคอกมันไหลมาเลย
ครับ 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 อันนี้คือ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่ใช้ อะไรทั้งสิ้น <laughs> ครับ
สุดยอด
เขาจะเห็นว่า สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติมัน บางเทื่อเฮาต้องเข้าใจครับแต่ว่าสำคัญคือระบบน้ำอย่าให้ขาด
น้ำคือมือเว้นมือหรือว่าทุกมือครับ
น้ำ น้ำแต่ถ้าหน้าฝนอย่างนี้คือไม่ต้องให้ครับก็
ครับ ถ้าหน้าร้อนหน้าหนาว
ปล่อยเลย ถ้าหน้าร้อนนี่ต้องให้ครับ
หน้าหนาวแล้วครับ
ครับหน้าหนาวก็คือให้2-3 วันให้ครั้งหนึ่ง2-3 วันให้ครั้งหนึ่ง
ให้เปียกเลย
ครับ ให้เปียกเลยเราจะงดเขาในช่วงที่เขาให้ดอก
ช่วงหนาวช่วงดอก
ช่วงหนาวปลาย ช่วงตุลาเอ้ยธันวา คือปล่อยให้เขาดอกพอเขาติดลูกปุ๊บให้น้ำครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็น ทุเรียนที่ เป็นทุเรียนธรรมชาติ 100% นะครับ <laughs> ซึ่งตั้งใจปลูกแต่ว่าการดูแลคือแบบง่ายๆใช้อินทรีย์ที่อยู่ในพื้นที่อินทรีย์ที่ว่านี้ก็คือพวกหญ้าพวกซากพืชต่างๆนะครับมาคุมโคนไว้
ง่ายๆครับไม่ต้องไปทำอะไร ครับ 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 ใช่
แล้วก็หมักอาศัยการสะสมการหมักไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะย่อยสลายของเขาเองแล้วก็เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ด้วยตัวเขาเองแล้วก็เขาก็จะดึงไปใช้
ครับ ใช่
ตามความต้องการของเขา
ใช่
ใบเขียวหนายอดพุ่งอันนี้คือสุดยอดมากครับ
ครับนะ ครับ ครับ
อันนี้คือผลงานของพี่เขาสุดยอดมากๆครับขอบคุณมากครับพี่เขา
ครับ ครับ อันนี้มาดูต้นยางนาครับอาจารย์